สวัสดีครับ นี่คือช่องผีแอบฟัง คุณเคยได้ยินไหม เสียงที่ไม่มีใครควรได้ยิน เรื่องเล่าที่ไม่มีใครกล้าเล่าต่อ และบางความทรงจำที่ไม่เคยจากไป ตอนนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปยังโรงเรียนเก่าของคุณ สถานที่ที่เก็บทั้งเสียงหัวเราะ และบางครั้งก็เสียงร้องไห้ เรื่องคืนนี้คือเรื่องของนนท์ชายคนหนึ่งที่กลับไปโรงเรียนในวันรวมรุ่น และพบว่ามีใครบางคนยังรอเขาอยู่ในห้องเรียนเดิม ผมชื่อนนท์อายุ สามสิบหก ปีแล้วครับ เป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง เมื่อ สาม ปีก่อน โรงเรียนมัธยมเก่าของผมจัดงานรวมรุ่น ยี่สิบ ปี ตอนแรกผมไม่คิดจะไปหรอก เพราะจากวันจบจนถึงวันนั้นผมไม่ได้ติดต่อใครเลย เพื่อนในรุ่นก็แยกย้าย มีครอบครัว มีชีวิตของตัวเองกันไปหมด แต่สุดท้ายก็ไม่รู้ทำไม ผมตัดสินใจขับรถกลับไปที่โรงเรียนแห่งนั้น มันเป็นวันเสาร์ช่วงบ่าย เมฆครึ้มเหมือนฝนจะตก ประตูโรงเรียนยังเป็นเหล็กเก่าๆ สีลอกบ้างแล้ว สนามหญ้าหลังอาคารเรียนยังเหมือนเดิม ตอนเดินเข้าไปในโรงเรียน รู้สึกเหมือนเดินกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง เพื่อนบางคนก็ยังจำกันได้ บางคนจำกันไม่ได้แล้ว แต่มีคนหนึ่งที่ผมไม่เห็นในงาน คนที่ผมอยากเห็นมากที่สุด ชื่อของเขาคือตั้ม เราสนิทกันมาก อยู่ห้องเดียวกันตั้งแต่ม หนึ่ง ไปไหนไปกัน เล่นบาสด้วยกัน ทำรายงานด้วยกัน แต่ตั้มเสียชีวิตไปตอนม หก วันนั้นเขาไปเรียนพิเศษ เสร็จแล้วขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน โดนสิบล้อชนตรงสามแยก เสียชีวิตคาที่ ข่าวนั้นเหมือนหยุดทุกอย่างไว้เลยสำหรับผม ผมไปร่วมงานศพร้องไห้หนักมาก แต่พอเวลาผ่านไป ผมก็พยายามลืม แต่ในวันรวมรุ่นวันนั้น ผมรู้สึกเหมือนเขายังอยู่ที่นี่ เหมือนยังมีอะไรบางอย่างไม่ได้จากไป ช่วงเย็นหลังจากจบพิธี ผมเดินขึ้นไปที่อาคารเรียน ตึกมปลายสามชั้นนั้นยังเหมือนเดิม ผนังเริ่มแตกลายบ้าง โต๊ะไม้ยังมีรอยขีดเขียน ผมเดินไปที่ห้องหกทับสองห้องเรียนเก่าของพวกเรา ประตูเปิดอ้าอยู่ โต๊ะเก้าอี้เรียงแบบเดิม และผมเห็นเงาคนคนหนึ่งนั่งอยู่ที่โต๊ะมุมหลังขวา โต๊ะของตั้ม เขาใส่ชุดนักเรียนสีขาว ผมสั้นดำๆก้มหน้าอยู่ ผมยืนอยู่หน้าห้องเงียบ รู้สึกเหมือนทุกอย่างหยุดนิ่ง ผมเรียกออกไปเบาๆว่า ตั้มเหรอ เขาเงยหน้าขึ้น ยิ้มให้ผม แล้วพูดว่า ไง มาช้าจัง แค่นั้นเลยครับ เหมือนเขารอผมอยู่ เหมือนเขาไม่เคยไปไหนเลย ผมยืนนิ่งอยู่นาน ไม่รู้ควรทำยังไง จนได้ยินเสียงเพื่อนคนหนึ่งเรียกจากข้างล่าง ผมหันไปมองหน้าต่าง แล้วหันกลับมาอีกที เขาหายไปแล้ว ที่โต๊ะเหลือแค่เศษกระดาษแผ่นเล็กๆ เขียนด้วยลายมือที่ผมจำได้ดีว่าเป็นของเขา มันเขียนว่า ดีใจนะ ที่ยังจำเราได้ ผมร้องไห้ เหมือนหัวใจโดนบางอย่างกระแทก ภาพเพื่อนคนนั้นยังชัดเจน ผมเดินลงมาจากอาคารแล้วกลับบ้านทันที ตั้งแต่วันนั้นผมไม่เคยกลับไปที่โรงเรียนอีกเลย แต่ผมรู้ว่าเขายังอยู่ที่นั่นในห้องเรียน โต๊ะตัวเดิม นี่คือหนึ่งเสียงจากโลกที่เราอาจไม่เข้าใจ แต่เขายังคงแอบฟังเราอยู่ แล้วคุณล่ะ ได้ยินอะไรไหม ฟังเสียงนั้นอีกครั้งหรือเปล่า ขอบคุณที่ฟัง ผีแอบฟัง คืนนี้นอนหลับฝันดีนะครับ